สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel Toysnowa นะครับ ก็วันนี้นะครับเราก็จะมีภารกิจนะครับ ก็นี่เลยครับถุงนี้นะครับ ก็เป็นถุงนะครับที่ได้มาจากงานนะครับ ที่ไปซื้อของอยู่สยามนะครับ แต่ถุงนี้นะครับ เป็นถุงที่เป็นของแจกนะครับ แล้วก็เป็นของแถมนะครับ ที่ซื้อครบแล้วก็จะได้ของมานะครับ ก็คือของฟรีนั่นเองนะครับ ก็โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่ามีอะไรบ้าง ตัวนี้นะครับก็เป็น ENTRY_GRADE นะครับ แต่เป็น ENTRY_GRADE นะครับที่เป็นตัวแจกนะครับ ไม่ใช่ตัวขายนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะได้มา 2 ชิ้นนะครับ ก็จะเป็นอีกชิ้นหนึ่งตัวนี้นะครับ ก็เหมือนกันนะครับสำหรับตัวนี้ก็เป็นตัว ENTRY_GRADE นะครับ เป็นปูนะครับ ก็จะมีทั้งหมด 2 แผงนะครับ ก็มีทั้งหมด 1 2 3 4 5 สีครับ ก็มีสีขาวนะครับ สีเหลือง สีเทา สีน้ำเงิน แล้วก็สีแดงนะครับ ก็มีทั้งหมด 2 แผงนะครับ แผง A นะครับ แผง A ก็จะมีทั้งหมด 26 ชิ้นนะครับ แล้วก็แผง B ทั้งหมด 20 ชิ้นนะครับ ก็ทั้งหมด 46 ชิ้นนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่ยังไม่เคยต่อกันพานะครับ ก็ตัวนี้ครับ หัดต่อได้เลยครับ ง่ายๆครับ ไม่ยากครับ จะเริ่มต่อจากตัวง่ายๆก่อนก็จะเริ่มสนุกนะครับ ใครๆที่ต่อเนี่ยก็ต้องอยากต่อตัวต่อไปแน่นอนครับ ก็สำหรับคนที่ไม่เคยต่อก็เริ่มจากตัวนี้ได้ครับ ก็เดี๋ยวตัวนี้นะครับ แผงแรกเราก็จะมาต่อกันนะครับ เป็น1ตัว แล้วส่วนอีกแผงหนึ่งนะครับ เราก็จะมาทำสีกันนะครับ ให้เปรียบเทียบกันไปนะครับ ว่าตัว ENTRY_GRADE ที่แจกเนี่ยทำสีแล้วมันจะสวยขึ้นมากขนาดไหนนะครับ ต่อมาครับก็เป็นอีกตัวนะครับที่เป็นของแถมที่ได้มานะครับ ก็คือ กันพา Anniversary นะครับ ฉลองครบรอบ 40 ปีนะครับ Mobile Suit Gundam Logo Plastic Model นะครับ ตัวนี้ก็เป็นโลโก้ฟ้าใสนะครับ ก็แผงมีนิดเดียวนะครับ ไม่น่าจะต่อระยะครับ ก็โอเคครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับกับภารกิจนี้นะครับ ต่อเจ้าตัว ENTRY_GRADE แล้วก็ทำสีกันนะครับ โอเคครับ ไปลุยกันเลยโอเคครับ เราก็จะมาต่อกันนะครับ กับปูนะครับ ENTRY_GRADE นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับ ก็เป็นตัวที่แจกฟรีนะครับ ในงานนะครับ เป็นตัวให้หัดลองต่อนะครับ ไม่ได้เป็นตัวที่จำหน่ายนะครับ ก็รายละเอียดก็อาจจะต่ำกว่านะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะไม่เคยต่อตัว ENTRY_GRADE ที่เขาขายนะครับ แต่คิดว่าน่าจะเป็นตัวที่รายละเอียดต่ำกว่านะครับ เพราะว่าดูจากแผงแล้วเนี่ย น่าจะรายละเอียดน้อยกว่านะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าก็ในแผงนะครับ ก็จะมีสติ๊กเกอร์นะครับมาให้ 1 ตัวนะครับ ก็เป็นติดแค่ที่ตานะครับ กับรู้สึกจะติดที่เอวมั้ง 2 ที่นะครับ มีแค่ 2 ตำแหน่งนะครับสำหรับ decal นะครับ มาดูที่ตัวแผงก่อนเลยครับ ก็สีเขาก็จะแยกออกมานะครับ ตัวนี้ก็เป็นเหมือนสีขาวนะครับ ในส่วนที่เป็น part สีขาวนะครับของ RX78 นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็น part สีนะครับ มีสีแดงนะครับ สีเหลือง สีน้ำเงิน แล้วก็สีเทานะครับ 4 สีนะครับ ซึ่งตัวนี้จะมี part A นะครับ จะมีอยู่ 20 ชิ้นนะครับ ส่วน part B เนี่ยก็จะมีอยู่ 26 ชิ้นนะครับ ก็รวมกันเป็น 46 ชิ้นนะครับ ก็ตัวนี้นะครับทำออกมาให้ต่อง่ายๆครับ ก็ที่งานนะครับที่ไปดูนะครับก็เห็นมีแต่เด็กนะครับ ที่ต่อเด็ก5 6 5 ขวบ 6 ขวบเนี่ยต่อได้ครับ สบายๆเลยครับ ตัวนี้ก็โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลองต่อดูครับ ก็ตัว ENTRY_GRADE นะครับ ปกติครับการต่อกันพลานะครับ เราต้องใช้เจ้าอุปกรณ์ 2 ตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็คือคีมนะครับ ใช้ในการตัดนะครับ เจ้าเกจออกมานะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็น Art Knife นะครับ ก็คือใช้ในการเล็มนะครับ ให้มันไม่เป็นรอยนะครับ แต่ตัวนี้นะครับเขาการันตีนะครับว่าไม่ต้องใช้อุปกรณ์ 2 ตัวนี้นะครับ ใช้นิ้วบิดออกมาได้เลยนะครับ เจ๋งมากเลยครับ ก็ต้องลองดูนะครับ เพราะว่าปกตินะครับ มันจะแข็งมากครับ ก็โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลองบิดกันเลยดีกว่าครับ เสร็จไปแล้วนะครับกับการนำชิ้นส่วนออกมาจากเกจนะครับ ทุกชิ้นเลยก็ตัวนี้ครับ อย่างที่มันบอกครับ ก็จริงๆครับ ใช้นิ้วดันออกมาได้ง่ายๆเลยครับ แต่ว่ามันก็จะมีบางส่วนนะครับ พอเราใช้นิ้วดันแล้วเนี่ย เราไม่ได้ใช้ตัวคีมหรือตัว art knife เก็บเนี่ย มันก็จะมีรอยอยู่นะครับ ซึ่งสีขาวเนี่ยอาจจะเห็นไม่ได้ชัด มันก็จะมีเป็นเฉพาะบางส่วนครับ เนี่ยครับ ถ้าเป็นตัวสีครับจะเห็นชัดเลยครับสำหรับตัวรอยนะครับเนี่ยครับ เนี่ยมันจะเป็นรอยครับพวกนี้ เพราะว่าปกติเนี่ยเราต้องใช้คีมในการตัดนะครับ แล้วก็ใช้ตัว art knife ในการเล็มให้มันเรียบอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าตัวนี้นะครับมันเป็นตัวที่ทำออกมาให้เด็กต่อครับ แล้วก็หรือคนหัดใหม่ต่อนะครับ มันก็จะทำออกมาใช้นิ้วดัดง่ายๆนะครับ เป็นการฝึกหัดในการต่อนะครับ ก็เดี๋ยวตัวนี้เราจะต่อกันแบบฝึกหัดไปเลยครับ ซึ่งจริง ๆ มันควรจะมีคู่มือนะครับทำไมมันไม่มีคู่มือมาให้ มันให้มาแค่เนี้ยไม่เห็นจะมีคู่มือเลย หรือว่าผมลืมหยิบมาจากงาน แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ขนาดเด็กยังต่อได้ครับ มันไม่น่าเหลือบากกว่าแรงครับ ก็ตัวนี้ครับเดี๋ยวเราจะไปต่อกันนะครับ แบบไม่ได้ใช้เกจอะไรในการตัดนะครับ ก็ให้มันยังไงเอานิ้วดัดยังไงก็ดีดยังไงก็ต่ออย่างนั้นเลยครับ ส่วนตัวที่ทำสีครับ เดี๋ยวเราค่อยไปบรรจงต่อเนียนๆครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยดีกว่าครับ กับปู่ RX78 ENTRY_GRADE ตัวแจกฟรี โอเคครับ ก็เสร็จกันแล้วนะครับ กับปู่ RX78 นะครับ ENTRY_GRADE นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก็สีครับ สีนี้ถือว่าแยกเฉดสีมาได้สวยมากเลยนะครับสำหรับตัว ENTRY_GRADE นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่แจกฟรีครับ ถือว่ารายละเอียดเรื่องสีเนี่ยสวยมากเลยครับ มาดูกันที่ข้อต่อกันนะครับ ก็จุดขยับนะครับ หัวครับ ก็หมุนได้นะครับ สามารถหมุนได้หัว เอวครับ ก็บิดได้เล็กน้อยครับ แขนครับ ก็หักแขนขึ้นมาได้ครับ ขยับขึ้นลงได้อย่างนี้ได้อย่างนี้ได้นะครับสำหรับแขนของปู่นะครับ ด้านนี้ครับก็เหมือนกันมีปืนมาให้ด้วยครับนี่ปืนรายละเอียดปืนครับเสียดายครับตัวนี้ถ้ามีโล่เนี่ยจะสุดกว่านี้ครับมันมีปืนแล้วมันควรจะมีโล่ด้วยนะ ก็ดาบครับก็เอาออกมาไม่ได้ก็เป็นตัวที่ปักอยู่ตรงนี้นะครับ ข้างหลัง ไม่สามารถดึงออกมาได้ขาครับก็เนี่ยครับหักได้พอประมาณครับ สำหรับขา งอมาข้างหน้าได้โดยพอประมาณก็โดยรวมครับถือว่าโอเคเลยครับสำหรับตัวหัดต่อสำหรับมือใหม่นะครับ ENTRY_GRADE นะครับหรือคนอยากจะต่อนะครับหัดต่อก็แนะนำครับตัวนี้ ENTRY_GRADE ครับยิ่งตัวนี้เป็นตัวแจกฟรีได้ครับก็โอเคครับถ้าต่อแล้วชอบค่อยๆขยับขึ้นไปเล่นตัวใหญ่มากขึ้นกว่านี้ก็ได้ครับก็คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับ ENTRY_GRADE ถือว่าสวยครับ ทุกมุมมอง ไม่น่าเกลียดครับตัวนี้ ก็โอเคครับตัวนี้ก็เป็นตัว ENTRY_GRADE นะครับที่เราต่อกันมาเมื่อกี้ก็เดี๋ยวจะมีอีกตัวนึงนะครับคือแผงนี้ เดี๋ยวเราแผงนี้เราไปทำสีมาดีกว่าครับแล้วก็มาเปรียบเทียบกันดูนะครับว่าตัว ENTRY_GRADE ที่แจกฟรีเนี่ยพอทำสีแล้วนะครับมาวางตั้งใกล้กันนะครับมันจะ สวยเพิ่มมากขึ้นเท่าไหร่นะครับ โอเคครับไปลุยกันเลย โอเคครับก็มาถึงขั้นตอนการทำสีนะครับก็สีขาวนะครับของเราก็จะเปลี่ยนเป็นใช้สีนี้นะครับ RX78 Grey 1 นะครับก็ ให้มันดูเป็นสีเทานิดนึงนะครับสำหรับตัวสีขาวนะครับ สำหรับตัวสีเหลืองนะครับเราจะใช้ตัวนี้ครับ Mr. Color นะครับเบอร์ 4 นะครับสีเหลืองนะครับสำหรับตัว part ที่เป็นสีเหลืองนะครับ แล้วก็ตัวสีแดงนะครับเราก็จะใช้ตัวนี้ครับ MSN 04 Red 2 นะครับ ก็น่าจะเป็นสีแดงที่ดูแบบพาสเทลนิดนึงนะครับผมไม่เคยใช้ตัวนี้เหมือนกัน แล้วก็มาตัวสีน้ำเงินนะครับเราก็จะมาใช้ตัวนี้ครับ ตรงตัวครับ RX78 Blue 1 นะครับก็เป็นสีสำหรับ RX78 นะครับก็เป็นตัวสีฟ้านะครับและสุดท้ายนะครับตรงส่วนของสีเทาเนี่ยเราก็จะใช้เป็นสี โลหะนะครับเป็นสี steel นะครับ metallic ของตัวนี้นะครับอาจจะต้องรองพื้นสีดำก่อนนะครับแต่ตัวอื่นคิดว่าอาจจะไม่รองพื้นนะครับเราลองพ่นดูเลยดีกว่าครับ โอเคครับ ก็เสร็จกันมาแล้วนะครับกับการทำสีนะครับ RX78 นะครับ ENTRY_GRADE นะครับ ก็ต้องบอกเลยครับว่ามันแห้งไวมากครับ เพราะว่าแดดดีมากครับวันนี้วันเดียวก็แห้งครับ ก็สีครับที่ทำมาครับบางตัวนะครับ บางชิ้นเนี่ยก็จะเป็นสีนะครับที่มีความต่างจากเดิมนะครับ บางสีก็จะคล้ายๆเดิมนะครับ แต่ตรงสีขาวเนี่ยจะเป็นสีเทานะครับ ดูในกล้องอาจจะดูไม่ออกเท่าไหร่นะครับ ว่ามันเป็นสีเทานะครับ ก็โอเคครับ เดี๋ยวเราลองไปต่อดูดีกว่าครับ แล้วก็มาเทียบกันครับว่าระหว่างทำสีกับไม่ทำสีครับ ตัวไหนมันจะเฟี้ยวกว่ากันครับ มันจะแตกต่างกันมากขนาดไหนครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปต่อแล้วมาเทียบกันเลยดีกว่าครับผมโอเคครับ ก็เสร็จกันไปแล้วนะครับกับภารกิจทำสีนะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็นตัวที่ไม่ได้ทำสีนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ทำสีนะครับ ก็จะสังเกตว่ามันจะมีความพาสเทลน่ารักมุ้งมิ้งกว่านะครับ ก็ตัวนี้นะครับเป็นตัว ENTRY_GRADE นะครับ เป็นตัวแจกฟรีนะครับสำหรับตัว ENTRY_GRADE นะครับที่ต้องซื้อนะครับ ก็มีราคาไม่สูงมากนะครับ แล้วก็น่าจะละเอียดกว่านี้นะครับ ส่วนตัวนี้ครับเป็นตัวที่เหมาะมากเลยครับกับมือใหม่ครับสำหรับอยากหัดต่อนะครับ หรืออยากชวนใครมาต่อนะครับ เพื่อนๆหรือแฟนนะครับมาต่อนะครับ ก็แนะนำตัวนี้ครับไปต่อได้ครับ ก็เป็นตัวที่ต่อง่ายครับ ฝึกทำสีก็ง่ายครับแป๊บเดียวชิ้นเล็กนิดเดียวแล้วก็ชิ้นส่วนไม่เยอะมากด้วยนะครับทำสีออกมานะครับนี่ครับ ถือว่าสวยมากเลยนะครับสำหรับการทำสีครับ โดยการทำสีเนี่ยก็ไม่ได้ยากอะไรมากครับ ซึ่งถ้าเกิดมี marker มีอะไรตัดเนี่ยมันก็คงสวยมากกว่านี้เพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็มีทับมาให้ดูนะครับ ระหว่างเทียบระหว่างทำสีและไม่ทำสีนะครับ ระหว่าง2ตัวนี้นะครับ ก็ยังไงนะครับ ก็อยากเชิญเพื่อนๆนะครับ เข้ามาในกลุ่มนะครับ ชมรมคนรักของเล่นของสะสมนะครับสำหรับผมเนี่ยก็เป็นนักทำสีมือใหม่นะครับ ก็ในนั้นนะครับ ก็จะมีพวกโปรนะครับ อยู่เพียบเลยครับกับเพื่อนๆนะครับ ที่แบบว่ามีฝีมือดีๆทั้งนั้นเลยครับ ก็พร้อมที่จะให้คำแนะนำนะครับสำหรับเพื่อนๆ หรือเข้าไปดูผลงานกันได้นะครับ ที่กลุ่มคนรักของเล่นของสะสมนะครับ ช่องทางก็ง่ายๆครับ ก็เข้าไปที่ Facebook นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่าคนรักของเล่นของสะสมนะครับ แล้วก็จอยกันเข้ามาเยอะๆนะครับ ถึงจะมีของเล่นหรือไม่มีของเล่นของสะสมครับ ก็จอยเข้ามาได้เยอะครับ ก็มาให้กำลังใจกันครับ ส่วนคราวนี้ครับต้องลากันไปแล้วนะครับ กับเจ้าปู่ ENTRY_GRADE ทั้ง2ตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นของมือใหม่นะครับ ก็โอเคครับ คราวหน้าครับ ก็ติดตามกันได้ครับกับ Channel Toysnowa นะครับ แล้วคราวหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับลืมไปยังเหลือตัวนี้1ซอง จังเลย เสียดาย ตัวเล็กไปหน่อยนึง
お前はもう死んでいる。何？
残りたい生き残りたいまだ生きてたくなる。閉鎖の導きで今詰め合った。生き残りたい途方に暮れてひらにかれてゆく。本気の体見せつけるまで私眠らない。